สวัสดีครับพี่น้อง คลิปแรก การเริ่มต้น ฝนตกริน ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งสวนกล้วย มีแฮงหลายเติบครับ ฝนตก ฝนกล้วยหน้าแล้ง มีต้นหมากพริก มะละกอครับ ปลูกแซม ครับ เบิ่งหน้าฝนหน้าแล้งพี่น้องครับ กล้วยเขียว ตลอดแนว เบิ่งครับพี่น้อง ลูกกำลังออก เขียวงาม มะละกอกำลังใหญ่ บักเผ็ด พร้อมเป็นดอก บรรยากาศครับ ฝนตกรินตอนเช้า ฝนแรกของปี กล้วย เขียวงามครับพี่น้อง ปกติหน้าแล้งมะกล้วยมันบ่งามคือนี้เด้ แต่เฮามีสูตรครับ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อย เดี๋ยวสิบอกสูตรให้ เขียวงามครับ ต้นใหญ่ หน่อหลาย ผมแทงหน่อ คลิปแรกครับ ฝากหน่อยเด้อ สวยงาม เขียว ต้นใหญ่ บรรยากาศฝนตกรินตอนเช้า กล้วยน้ำว้า เขียวงามครับ กอใหญ่ กล้วยได้ประมาณ 6-7 เดือน พริก มะนาว มะละกอ ครับปลูกแซมกัน อันนี้เพิ่งเอามาปลูกครับประมาณบางเดือนนี่แหละ กำลังเริ่มงาม ครับปลูกกล้วย เขียวพี่น้องครับ เขียวงาม ต้นเตี้ย ครับ อ่ะแล้วผมสิมาบอกสูตรเด้อเฮ็ดให้มันจังสีเขียว ปลูกกล้วยหน้าแล้ง อ่ะสนี่เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะไว้คลิปหน้าเดี๋ยว มาเว้าสู่ฟัง ขอบคุณครับ